ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวคำแหง และครอบครัวรองอ่ำ ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมสรีระสังขารอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ที่ศาลาจตุรมุขวัดพุทธภาวนาราม ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวคำแหงและครอบครัวรองอ่ำนำโดยนายมนัสคำแหง พร้อมคณะญาติพี่น้องและหลานๆร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมสรีระสังขาร พระอธิการสำเนาสิริปัญโญ สำเนาคำแหงอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม โดยมีนายมนัสคำแหงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายเพชรรองอ่ำจุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และนางลมโชยเขตรำพันจุดเครื่องทองน้อยหน้าศพพระสงฆ์จากวัดมหาวงศ์สี่รูป สวดพระอภิธรรม คณะเจ้าภาพร่วมทอดผ้าบังสุกุล ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร โดยมีพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรจากวัดต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์พระอธิการสำเนาสิริปัญโย และชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโยผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม พร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์และไวยาวัจกรร่วมให้การต้อนรับภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จึงต้องมีผู้บริหารวัดใหม่ ครับ ขออนุญาตกล่าวนำนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปัง เชิญโยมประเคนเครื่องไทยธรรมได้เลย เสร็จแล้วก็กลับมาที่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด